ตานี่ติดกับ มีไส้มีไส้มีไส้ อย่านะอย่า ตัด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  อย่าตะนัว เร็วกว่านู้นดิ อยู่ได้ ฮะ ไหนนะ ตายังอยู่ไหมอยู่ โอ้ยังอยู่เหี้ย เนี่ยมันตัวตอนนี้กันนักเลย ติดตึงนะครับ เดี๋ยวปักจัดเดี๋ยวมึงอืม ไปเร็วเป็นกาด อย่าเรื่องมือ เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ไปกาดมันลุด มันปั้น ยะ อืม อย่าปั่นกัน กินดีจิบมาอย่างนี้ ว่าไปนิ่มๆเลยกว่า ดอก ยะ ใหญ่กันแล้ว เยี่ยวตัวนู้นล่ะ
เดี๋ยวดิ
นะ
อันนี้
ตัดอย่างไร
ตัดเลย
ใหญ่กว่ากันนะตัวนั้นลาเตรีย ตัดเลย